สวัสดีค่ะ มามามาใหม่มาใหม่รอบสองพี่น้อง เลิศดูอลังการล้านแปด
อันนี้คือยังไม่มีคน
ยังไม่มีคนมา
ถ้ามีคนจะขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
มีอีนิว กำลังเข้ามา
อ่ะ มาแล้ว
รักเกียรติจ้า รักเกียรติ
รักเกียรติเหรอ คุณรักเกียรติ
มีรักเกียรติหนึ่ง
รักเกียรติ มาไม่อ่านคอมเมนต์เด้อ
รักเกียรติบอกสวัสดีจ้า
แชร์อยู่กำลังแชร์อยู่
มาค่ะตำส้มตำ
ทำอะไรกินมื้อนี้
ตำทะเลตำกุ้งกับปลาหมึกยั่วๆมะละกอเหิม บักฮุงเหิม เอาเลยไหมเอาเผ็ดไหม
เอาปกติเลยจ้ะ เผ็ดได้
เผ็ดหน่อยก็ได้เผ็ดหน่อยค่ะเอาแซ่บๆเหมือนคนจะกินนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาเอาธรรมดาให้พี่ขาวด้วยนะไม่เอาผสมนะ
แปดเก้าสิบ
มาจองคิวแรกเลยนะ
เอาเลยไหมเอาเผ็ดไหม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมปิดโคกนะคะไม่งั้นฟงเข้าตานะคะ
อยากกินฝีมือ น้องนกเล็กจัง
มาจ้า
ซื้อไปตำเองที่บ้านก็แซ่บเด้อนี่
แซบเดอร์ขวดสามสิบห้าบาทพี่น้อง พบกันรอบสองค่ะกับ บรรยากาศหน้าร้าน ข้างหลังก็เป็นตู้โค้ก
อะไรดีครับ
กินอะไรดีคะ
หมูกรอบมีไหมครับ
ค่ะ
เอาอะไรคะ
เอา กะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวที่ค่ะ
ที่หนึ่งแล้วก็
ข้าวผัดทะเล
เสียงโคกแล้วมันเหมือนจะแตกนะ โคก
มันต้องเสียงมันต้องเสียงอย่างนี้ไหม
ไม่รู้ความรู้สึกเหมือนโคกจะแตกตลอดมันก็ยินเสียงนี้นาน
กินที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
แล้วรองเท้าอ่ะ
ถึงแล้วเหรอ อะไรก็มันเลขอย่างนี้
คอนแทคจะถึงแล้ว
อ่า
ถึงเลขอะ
ค่ะ
เลขอะไรอะไรนะ E M S E T E T
ไม่หวานมากเนาะ
อันนี้
อัมพลก็ดูเว้ย
อำพลเหรอ
อัมพลนอนอยู่ห้องงงมาก
จริงเหรอ
อำพลมากินส้มตำไหม
บอกให้ไปเดินตลาดนัดนะไม่ไปงง บอกกูไม่ว่างพอโทรหานอนเซ้ยไม่ทำงาน
งงเหมือนกัน
แปดสองห้า
งงเหมือนกันนะคุณพี่อ่ะ
สองสอง ห้าห้าสามตัว แล้วก็ทีครับ
เขาถามว่าปลาร้าอะไรอะแม่
ปลาร้าแซ่บปากแดงจ้า
อ่ารักเกียรติรักเกียรติ
แต่ลองว่า
ขออนุญาตใส่ผงนัวนะคะ
อืม
ใส่เยอะๆค่ะแม่
ใส่ผงนัวเราเราไม่สามารถแบบว่า ออกสื่อได้เพราะว่าเขาไม่ได้สปอนเซอร์เรา
สปอนเซอร์ยังไม่เข้าค่ะ
เออสปอนเซอร์ยังไม่เข้า
เดี๋ยวนะคะ
นี่ไฟฟ้า
อะไรนะคะจะเข้าเหรอคะขออนุญาต
ไหนแม่ เข้าได้นะคะสปอนเซอร์
ดูดิใช้เยอะแค่ไหน
ฮัลโหล
อาทิตย์
ผงชูรสใหญ่กว่าโค้กอีกนะ
มึงจะวางไหน
ได้เลย
ฮัลโหล
สปอนเซอร์หลัก
สปอนเซอร์หลักยังเป็นทางการ โอ้ยปิดปิดปิดไว้ก่อน
อัมพลสั่งปลาร้าไหมสามขวดร้อย ส่งฟรีเด้อ โซนแถวนี้นะส่งฟรี
งงมาก
ขวดละสามสิบห้าสามขวดร้อย
อ่าปลาร้าแซ่บนี่เปิดขวดใหม่ให้เลยนะ นี่ซีลขวดอย่างดี
สั่งล่วงหน้านะ ของจะหมด
ของจะหมดตอนนี้ ของแซ่บของนัว ดูอะดูสีพี่เกดดูสีอีกรอบ
นี่ดูสี ฟึม สีนัวสุด คนคัก
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อย แซ่บน้อยนะคะคุณ อุ้ยหอมอ่ะ
กินเสร็จน้ำสิงก็ต้องเข้านะ
เพราะอะไร
ผงชูรสนัว <laughs> น้ำดื่มก็ต้องเข้าแล้วนะ
เป๊ปซี่ค่ะแม่ เป๊ปซี่ เป๊ปซี่อะไรนะที่ชอบกิน
ซีโร่โค้กซีโร่
โค้กซีโร่
หกกิโล อีกนิดนึง ไม่ต้องหวานมากเนาะเอาพอดี เยอะจ้า ใส่หมดไหมหรือว่าเหลือพี่ออฟก่อน
เหลือไว้ก็ได้เออ
กินสองคน
อุ๊ยเสียงตำ เสียงตำคือยั่วมาก
อ่ะ
ก็ไม่ชิมชิมโลด ชิมทีเดียวเลย
เอาแบบไหนอ่ะ
พี่แม่นกก็กินคือกันเหรอ เออเอาอร่อย
อร่อยเหรอเททิ้งค่ะ
หอมมาถึงนี่เลยอ่ะหอมปลาร้า
ถ้าอร่อยเททิ้งค่ะ
เก็บไว้ให้หน่อยสามขวด
ใครอ่ะ
อำพลอำ
หอมอ่ะ ไม่รู้จะหอมปลาต้องโกหรือว่าปลาร้าก่อนดีนะ
กินได้กินคู่กันได้
ฝากไว้สามขวดนะหอมอำพลเดี๋ยวตลาดหุ้นเปิดแล้วมาเอา
ได้
รอรอตลาดหุ้นเปิดก่อนใช่ใส่นิดนึงอ่ะอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันจาง
อืม อันนี้มา
เนาะทีเดียวเลย
ส่วนลูกค้าสิ
อุ๊ยขอโทษค่ะลืมไปว่าลูกค้านั่ง
นั่งอย่างกับเพื่อนเขา
ส้มตำไหมคะลูกค้า
งง
กินได้หรือเปล่า
หนูว่าแม่อะขายส้มตำเถอะ
ยั่วๆจ้า
แม่ค้าสวยจังเลย
ยืนหนึ่ง แล้วก็นี่ค่ะ เห็นไหม ใส่เลยเนาะ
เดี๋ยว ระวังน้ำเด้อ
ใส่กุ้งค่ะ กุ้งจาก ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน คาบสมุทรอินเดีย แล้วก็ปลาหมึกเนี่ยจาก ชายหาด รัฐโอไฮโอนะคะ อ่า
อาจารย์เนี่ย
เอาอะไรนะ
จานจาน
เอาจานใหญ่ๆอ่ะ
มามาพี่นิวมาชิม ชิมไหม ขาดอะไร
ได้แล้วเนาะแม่
อืมชิมกินทีเดียว
จ้าจ้า
อร่อยเหรอแม่
เอาไหมค่ะ
เอาชาไทยเข้มข้น
เห็นไอ้นี่ป่ะ น้องของช้าง
เก้า ห้า สี่ห้า
เอาจานสีอะไร
สอง
เป็นสีขาวดีกว่า
สอง ครับ
พักชมโฆษณาแป๊บ แม่ค้าขายน้ำ
ไปจับว่า ที่ เอาที่มา
อันนี้ตำเสร็จแล้วใช่ไหมเนี่ย
ทำเสร็จแล้ว
เดี๋ยวตักใส่จาน
ที่รู้
เดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อ
ไปวิธีได้ รู้ว่าไม่เคย
ให้ดูปลาร้านะคะ
เรา ไม่ได้
หอมจริงๆค่ะ
โหไม่เคย ก็สอนที่นู่น ขนาด ก็สอนที่นู่น ครับ เรียนสอน เรียนตอนที่ผมเรียน
เดี๋ยวนะ ให้ดูซูมใกล้ๆ
เลิกกันแล้วเหรอ นานแล้ว นานแล้ว
อุ้ยหลายตัว
ลายหก
กลับบ้าน เอ้า
เอาไปไว้นู่น
นี่คนอะไร
สนับสนุน
กินได้ไหมฮะ เอายาแก้ร้อนนะครับ ไปสั่งต้มยำ แต่ แพง ถ้าสั่งพวกมาที่ไหนก็ได้ ต้มยำ แต่ว่า โลก ว่า
รอคุณแม่สักครู่นะคะ ไปดูส้มตำกัน
เป็นไงบ้าง
น่ากินมากค่ะแม่ อ่ะ
ยั่วมากพี่ลูกนกนรงกิจ อ่ะมา
ช้อนให้
ได้ออเดอร์
โอ๊ยช้อนอยู่นี่ไง
โอ้ยรสชาติเป็นไง เก่งอ่ะ ฝากช่องหน่อย
ไปไหน
ตอนนี้ไม่ได้ขายของมันก็ไม่ได้เข้า
อ่ะนั่ง
เพราะไอ้ ตั้งใช้ไม่ได้
เห็นไหมเนี่ย เห็นส้มตำไหมเนี่ย
มันต้องหาแม่ก่อน หันไปฟังหน่อย
เอามา อันนี้ก็ได้พี่เนม
นี่นี่เดี๋ยวเอาอันนี้ตั้ง เห็นปะ
อะไร
จับลองจับดู
จะเครื่องใช่ไหมจะจะจะติด
ไม่ไม่ติด
เออพอแล้ว
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ไม่ อ๋อ
อ้าว ลงมือค่ะ เออ
กินอะไร
อย่าปากอย่าปาก อุ้ยมาแล้ว สวัสดีจ้า
เก่งแล้วแข่งไหนมาเหรอ พี่เขาเหรอ
ไม่ไม่หมดแล้วยังถามถามบ้านอ่ะในในกระติกหมดยัง
กินอีกรอบเป็นไงบ้างได้ไหมรสชาติ
เยอะอยู่
สวัสดีทุกคน สวัสดีค่ะคุณบีเละ เต่าก็สรรหาเหมือนกันเนาะ
ไหนคุณบิเลเข้ามาเหรอ
ออกไปแล้ว
พี่ชายชื่อบิล็อก
อร่อยงานดี น่ากินเนาะ
ตื่นแล้ว
ไม่ให้ส้มตำนะ
ประมาณห้า
คนตำอ๋อไม่ใช่ข้างหลัง
ตอนแรกนึกว่า
อืม มันนัวปลาร้าแม่
ฮัลโหล นัวไหม
นัวปลาร้า
โอ้ยฉันอิ่ม
บางทีนะไปซื้อที่ร้านอะ แบบตำใส่ทะเลพวกเนี้ยมันจะจืดนะ มองว่ามันเป็นน้ำน้ำน้ำของทะเลออกมาด้วย
เห็นผู้สนับสนุนหลักเป็นกิโล
เหรอ
ยูยูอ่ะตำแบบยูยูอ่ะวันนี้
ชอบในความผัก
ผักเอามาเป็นส่วนจ้ะ ผักสลัด ทำไมไม่กินกินน้ำเยอะจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้ร้อนมาก
อ๋อ
มีวัดไข้ทุกด่านเลยแล้วก็
อากาศ
ไอคนข้างหน้านิวอะ
อากาศมันร้อน
รู้ไหมว่าเขายิงไอคนข้างหน้านิวเท่าไหร่
สามสิบเก้าจุดสี่
สามสิบเก้า ไอ้เหี้ยตกใจหมดเลย
คือเดินเดิน
แล้ว
เดินตากแดด
ตากแดดมากันใช่ไหมก็เดินตามหลังก็ตามหน้ากันมาเนี่ย
อืม แล้วเขา อืม
เสร็จเขาเข้าก่อนหน้าคิวเขาปั้งยิง
เออ
สามสิบเก้าจุดสี่ไปยืนตรงนู้นก่อนยังไม่ให้เข้าห้างเด้อให้ไปยืนรอก่อน
จริงเหรอ
เฮ้ยหน้าเขาเหวอมากสงสารเขามากเลยอะ
เขาบอกว่าเดินตากแดดมาไอ้นั่นก็บอกว่าโหสามสิบเก้าเลยเหรอ
อืมแล้วใส่เสื้อกันหนาวหนาๆด้วยอ่ะ
อืม
ไอ้นี่แบบรีบดูดน้ำใหญ่เลยเว้ยร้อนไง
อีข้างหลังนี่เลิกลักสุดละ
เออ
จริงเขาสามสิบเก้าจุดสี่ข้างหลังเนี่ย ดีนะสองคนถือน้ำมาด้ากินกันใหญ่
ตอนแรกคิดในใจว่า เครื่องยิงพังหรือเปล่าวะ
เออ
แต่ว่าไม่ไม่นะยิงเราก็ปกติ
บางที่นะคือยิงนะแต่ตาน่ะไม่ได้มองเครื่องเลยตามองคนถัดไป
จออยู่ตรงนี้ใช่ปะ
ยิงยิงยิงเอานิ้วปิดไปหมด
มืออะปิดจอแล้วก็ยิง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 แค่นั้นแหละงงว่าจะยิงทำไม
อืม ใครสนใจ inbox มาได้เลย ปลาร้าปลาช่อนนะ
ประคอ
ปลาขอ ต้มสุกมีสามภาษา มี จี เอ็ม พี รับประกัน
เนี่ยวันนี้แบบมาอุดหนุนปลาร้าแม่ขวดหนึ่งเนี่ยแม่ตำส้มตำให้กินเลยดูสิ
เลิศ
ใครเอามะละกอเอาเครื่องมานะมาให้แม่ตำให้ได้เลย
ได้จ้ะ
เพราะแม่
หางาน
ไม่ได้เน้นไข่ปลาร้านะไข่น้ำ
อืมไข่น้ำ
ใช่
กินปลาร้าแล้วคอแห้ง น่ากินอยู่นะ
เด็กๆใสๆ
ใส่เนาะ ไม่ใช่ข้างหน้านะคะ สวัสดีจ้า คุณไทม์ ไทม์นี่ก็ว่างงานเหมือนกันนะเนี่ย มันดูไลฟ์ทุกตอนน่ะ
แฟนคลับ เอฟซีเหรอ
แฟนคลับ เอฟ ซี เอฟ ซี สายไหม
แม่แม่อิ่มแล้วใช่ไหมกินไปโคกหนึ่งละ
ยิ้มแล้ว กินผักทั้งสวนขนาดนั้น
นี่คือแม่พกผักมาเองทุกวันเลยเหรอ
ไม่ซื้อข้างๆมา
เออ
อ๋อ
ปลูก ฝากเขาปลูก
จริงๆปลูกบนดาดฟ้าบ้านเก่งก็ได้นะว่าง
เนาะ เอารางมาลงเลย
ใช่
แล้วยิ่งบ้าน
รางไฮโดรอ่ะ
บ้านนู้น ว่างเลย
อืมใครกดหัวใจให้ เป็นไงบ้างคะ คุณนิวเคลียร์
อร่อยมากค่ะ มันไม่ให้เราใช่ไหม นิวเคลียร์
นั่นน่ะ เธอเธอฉันจะให้ดูอะไรผู้ชายข้างหลังฉันอะ หล่อหล่อน่ารักมาก พวกเธอดูนะ ดูนะอย่าอย่ากระตุกกระตากนะ
นี่คือที่แบบว่าแฟนคลับไม่ยอมออกสักทีเพราะว่าวิวดีใช่ไหม
ไม่เอาหมด ไม่ใช่ส้มตำนี่นะ
อืมไม่ใช่ส้มตำ
เห็นไหม เจ้าสัวแห่งเมืองสกลก็รับชมอยู่เด้อ
อืมเจ้าสัวเมืองสกล
เฮ้ย ใครเอ่ยชื่อเจนหรือเปล่า
คุณนายเจน
เจ้าสัว แห่งเมืองสกลเด้อ ใครไปสกลโดนตำรวจจับอ้างชื่อได้เด้อคุณนายเจน
เห็นไหม <laughs>
คือยังไงก็ติด
ติดใช่ไหม
ไม่ได้รอด
อ้าว นึกว่าจะบอกเออยังไงก็ปล่อยตัวยังไงก็ติด
เมื่อไหร่คุณเจนจะกลับมา
แล้วกลับหรือเปล่า
อ้าว ไม่รอดแล้วเหรอ
ครอบครอบครัวกลับแล้วครอบครัวแบบ
โดนกลับ
กักตัวแล้วให้กลับ
สวัสดีจ้า ขังลืม <laughs> เขาอยากกินปลาแดกแบ่งเพิ่นแหน่ หิวหิวพี่ซีดมาเร็ว นางไม่เปิดให้เราคอมา มามา
อันนี้ทางเฟซเหรอไม่เคยทำ
มันคอได้
เอามันจอยได้เหรอ
อุ้ยตายแล้ว
ไปไหนอ่ะ
อุ้ยให้วิธีใหม่ไม่เคยท
ไปไหนอะแม่เอ้ยคุณเจน
ำพายายมาโรงงาน
เอ๊ะ
นั่งรอยายอยู่
แสดงว่ายังไงไม่อยู่ ยายอยู่
อ๋อ
นะรอจะไปฟิตเนส
อ๋อจะไปเขาเปิดฟิตเนสที่บ้าน ฟิตเนสส่วนตัว
คุณนายแห่งเมืองสกล
ฉันคิดถึงเธอ
กระดูกตัวใครเนี่ย
อันเน็ตอะไรนะ
พี่เก่งเดือนหน้าเดี๋ยวจะไปหานะ
เดือนหน้า ไม่ลงแล้วเหรอ
คิดว่า คิดว่า
แม่ก็ออกรถ
ทำไมมีสติกเกอร์สีเขียว
ออกบีเอ็มให้แล้วก็ขับ
ขับออกโชว์รูมไปแล้วไง
ตามจะเปิด
ได้ป่ะ พาเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวไง
มาสิ tie-in สินค้าก่อน
ชายหญิง
โชว์สิ ของขายของเหรอ
<laughs> อันนี้ของใครอ่ะ
อะไรนะ
อันนี้ของใคร
ของเขา
ของพี่โน้ต
นี่จะไปกินนะ
กินปลาร้าเนี่ยเหรอ
ใช่ คุณกนกออน คิดถึงคุณกนกออนจังเลย
แม่ดูพี่เจิ้ง
น่ากินมากปลาร้าสีเนี่ยดูรู้เลยว่าสีแบบต้องนัว
แล้วดูนี่ดูมันแบบการตกตะกอน
ส่งมาให้กิน
คือตะกอน
เดี๋ยวจะสั่งนะ
ความอร่อย
เดี๋ยวจะสั่ง Grab Bike ไปเอานะ
แฟนคลับ คาดว่าเดือนหน้าจะได้ลงมา
คาดว่ายายมาแล้ว
รีบลงมาทำไมรถก่อน
ต้องคี
ต้อง ต้องพีคมากเลยเหรอ
อืม สมบัติเป็นร้อยล้านขนาดนั้นไม่คีบได้ไง
ร้านคนเดียวเหรอ
อ๋อ
หลานรักอยู่เนี่ย
หลานรักสิเป็นทนายเด้อเห็นอย่างนี้
ใคร
เจนเป็นทนายเด้อ
เจนเนี่ยนะ
เรียนจบทนายนะเรียนจบนิตินะ
กูไม่เห็นมันทำงานทำการอะไรเลย
แต่เวลารถชน
โทรหาใคร
โทรหากูกูงง
โทรหาแม่ค้า
ไม่ตัดสินคดีความเองกูงง
อืม
โทรหาแม่ครัว เออวันหลังมีอะไรจะโทรหาไอ้เจน
ปรึกษาได้ติดคุกแน่ ไม่รอด
เพิ่งรู้ว่ามีเพื่อนเป็นทนาย นึกว่ามีเพื่อนเป็นคุณนายมาตลอด
เป็นทนายเด้อ
สวัสดีคุณรักเกียรติ ทำให้กินบ้างอ้วน
กูเอาปูปูดองห้องกูมาไว้บ้านมึงดีกว่า
มาเลยเธอ
เป็นปูเนี้ย
หมูแป้น
อืมปูแป้งกูดองเอง
หรือไข่
ไข่ไหม
นิวดองเอง
คราวที่แล้วไอ้นิวมาอร่อยอยู่นะ
อืม
ตัวเล็กๆอะมันดี
ใช่
อืมอืม
มาแบบเป็นๆเลยนะแล้วก็
มันมันหอมน้ำปลา
เทใส่น้ำปลาน้ำปลาใส่แล้วก็
ใช่
แล้วมึงไปเอามาจากไหนเป็นๆเอามาจากไหน
ดองไว้ ฮะ ประจวบนะ
เวลาที่ไปซื้อไปซื้อทางบ้านอีบี
หายากนะใช่ไหมมันหายาก
มันเป็นหน้าของมันใช่ไหมที่มันจะไข่
เคยตอนที่เอามาสดๆอะเอามายำอร่อยเนาะยำแบบ ยำกินอะ แต่ว่ามัน มันจะมี ดำๆอยู่อะมันคืออะไรของมันอะสีดำๆตรงกลางตัวมัน
พี่มั้ง
ต้องมานั่งเอาออกอะ แต่ว่ามันมีไข่เนาะ
อืม เอาล่ะทุกคนฝากด้วยนะจ๊ะ ปลาร้าแซบปากแดงขวดละสามสิบห้าบาทสามขวดร้อยใครต้องการทัก inbox ได้เลย โอ้ยจะกินกุ้งพะนะ ฮัลโหลบอลลี่ กุ้งตัวเขื่องมาก
แน่นมากคุณ
กินคู่กับสลัดโครงการหลวง ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube ช่องคำอ้วนสองคำก็อ้วนด้วย สำหรับวันนี้ลาไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย
ชอบอีเจ๊นั่นน่ะที่มัน
เธอ เขาน่ารักมากเลยข้างหลังอะ
กินข้าวโชว์ทีเนี้ย อ้วนเหรอเอ้ยอะไรนะหน้าบวมเหรออ้วนเหรอแล้วก็หัวเราะ
ใช่
ทราบค่ะเนี่ย
ไม่
เจ๊น่ะ
ไม่รู้ไม่เคยดูใช่ปะ
ดูแซ่บ ปลาร้าใช่ไหม
เดี๋ยวจะแท็กให้ให้ดูใช่อีจัน
ส้มตำเนาะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจ๊เจ้ยไง